ทันอยู่ทันอยู่อาจารย์
เหมือนเหมือนทันอยู่ค่ะเหมือนเหมือนกับอาจารย์โยนไพ่ทิ้งไว้เหมือนกันนะคะว่าเออดูซิว่าเราเนี่ยจะมีทิศทางในการร่วมกันจัดการขยะ
อ่า
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราเนี่ยอย่างไรนะคะ นี่ก็คือแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองที่เราได้คุยกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นหนังเรื่องยาว
อืมครับ
ที่เราต้องช่วยกันทำต้องบอกว่าต้องช่วยกันทำเลยนะคะสำหรับปัญหานี้ แต่ว่าวันนี้เวลาน้อยเหลือเกินนะคะอาจารย์ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มาร่วม
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ในรายการของ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ครับ
เราในวันนี้นะคะ
ผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านเป็นนักวิจัยด้านขยะนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ดรคมศิลป์วังยาวค่ะ
ครับ
สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราคงจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ
ไม่หยุดฮะภาคทฤษฎีไปแล้ววันนี้เราก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติครับมีชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งนะครับที่อยู่ในเขตภาษีเจริญครับเขามีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบแล้วก็ทำอย่างไรแล้วก็ทำเพราะอะไรมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจไปชมกันครับ
สองพัน ตัน คือตัวเลขคาดการปริมาณขยะที่ตกค้างหลังน้ำท่วมในเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ปริมาณกองขยะเทียบเท่ากับสนามฟุตบอลจำนวน สองร้อยแปดสิบสาม สนามนี้ หากใช้การจัดเก็บขยะตามปกติของสำนักงานเขตพื้นที่เพียงอย่างเดียว อาจต้องใช้เวลานานร่วมเดือน เพราะมีขีดความสามารถในการจัดเก็บขยะได้เฉลี่ยวันละ สองร้อยสิบเก้า ตัน หรือ สามสิบเอ็ด สนามฟุตบอลเท่านั้น
ขยะก็เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับที่เพิ่มมาส่วนมากก็จะเป็นขยะจากการสิ่งของที่เกิดจากภาวะ น้ำท่วมนะครับก็ประชาชนส่วนมากก็ นำมากองนะครับไว้ที่บริเวณหน้าบ้านหรือทางเท้านะครับของนะครับ จำนวนขยะนี้ก็เพิ่มขึ้น
เนื้อที่ หนึ่งจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร ห้าสิบสี่ ชุมชน สี่หมื่น หลังคาเรือนในเขตพื้นที่ภาษีเจริญ พบว่ามีขยะจากเฟอร์นิเจอร์ไม้ โต๊ะ ตู้ เตียง ที่ชาวบ้านนำมาทิ้งเกือบ แปดร้อย ตัน จากปริมาณขยะที่คาดการไว้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางสุขลักษณะ ขยะจำพวกซากเฟอร์นิเจอร์ไม้ ขยะอินทรีย์ และสิ่งปฏิกูลต่างๆ ควรถูกกำจัดหรือแยกให้ห่างออกจากครัวเรือนในเวลาไม่เกิน เจ็ด วัน เพราะหากปล่อยไว้นาน ความชื้นและเชื้อราจะกลายเป็นเชื้อโรคที่แพร่ระบาดในชุมชนได้
โมเดลที่เราพูดเนี่ยทำทั้งเขตเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมวิชาการเนี่ยเดี๋ยวจะลอง work รายละเอียดกับทางเขตเลยนะฮะว่าไอ้การ
จัดการขยะทุกประเภท
ครับ
ต้องเหลือศูนย์อย่างที่ท่านต้องการนะครับ
ครับ ครับ
เราได้ทำแล้ว
ครับ
ไปติดบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ
ครับ
แล้วก็กรุณาดูแลกันด้วย
คือการคัดแยกขยะเนี่ยของเราที่เราทำตลาดนัดขยะเนี่ยเพราะว่าเราให้แต่ละบ้านเนี่ยคัดแยกไว้เองแต่เศษอาหารเนี่ยต้องทิ้งเพราะว่าเราไม่มีที่ที่
อืม โอเค ไม่มีจุดรวม
ใช่ค่ะ
ทิ้ง
แล้วก็ขยะที่ในบ้านนี่เราต้องมีอยู่แล้วนะครับ พวกก้างเศษอาหารปลาเข้าอะไรเนี่ยครับผม
ครับครับ ครับ
แล้วก็ใช้น้ำเอ็ม
ครับ
ลดนะครับ
ครับ
แล้วมันจะเป็นปุ๋ย
คือถ้าเราสามารถจัดการบริหารจัดการทั้งหมดนี้ร่วมกันได้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราก็จะไม่มีภาพบุตรหลานมีขยะมาทิ้งเต็มไปหมด
เวทีเสวนาเล็กๆในเครือข่ายภาคประชาชน ร่วมกับสำนักงานเขตภาษีเจริญ
ในบ้านของเรา เราสามารถจัดสรรเวลากันได้นะครับแล้วเราก็สามารถระดมทรัพยากร
หน่วยงานของภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ที่มองเห็นปัญหาร่วมกันจึงเกิดขึ้น
ที่จำเป็นในการจัดการเนี่ยมาทำได้นะครับ
เพื่อระดมความคิด
สุดท้ายก็คือที่
หาทางแก้ปัญหาขยะตกค้างกว่า
จาก
สองพัน ตันในบ้านและในชุมชนของพวกเขาเอง
สิ่งที่ทางสสสแล้วก็ทางทางฝ่ายวิชาการเราอยากจะชวนทำเนี่ยคือเป็นปฏิบัติการในการจัดการขยะครับเมื่อกี้ทางท่านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้บอกแล้วนะครับว่า ถึงทำเต็มที่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องใช้เวลาอีกสองอาทิตย์นะครับ สิ่งนี้เนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าเราจะทนอยู่กับมันหรือเราจะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับเราจะทำให้มันยั่งยืนยังไงนะครับเราเรียกไอ้งานตัวนี้ถ้าเป็นภาษาง่ายๆก็คือปฏิบัติการทำให้ขยะมันเป็นศูนย์
ข้อความคิดจากวงเสวนาจะแบ่งขยะออกเป็นห้าประเภท คือเฟอร์นิเจอร์ แปดร้อย ตัน อิฐ ทราย หนึ่งร้อย ตัน ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ เช่นพลาสติก แก้ว เหล็ก สองร้อย ตัน ขยะอินทรีย์ สองร้อย ตัน และขยะที่ใช้ต่อไม่ได้อีก แปดร้อย ตัน
เพื่อทำให้ขยะ
จากการประชุมร่วมสามชั่วโมง
ปลายทางเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดนะครับซึ่งปลายทางส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็น
จึงได้ข้อสรุปเพื่อหาแนวทางการกำจัดขยะที่ตกค้าง
ตัวของ
โดยกำหนดเป้าหมายการกำจัดขยะ
เงินนะครับที่คืนกลับมา
สองพันตันให้หมดจากพื้นที่ให้ได้ภายใน
ส่วนที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะถูกไปขาย นะครับ
ห้าวัน
แล้วเหลือให้น้อย นะครับดังนั้นตัวตั้งต้นของเราก็คือว่าทำอย่างไรแทนที่เราจะรอรับสภาพนะครับให้มันเกิดอีกสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นี่นะครับแล้วลูกหลานเราเป็นอันตรายนี่นะครับเราจะทำยังไงให้มันเหลือน้อยที่สุดแล้วก็ให้กทมเนี่ยเขาไปฝังกลบ
ในระหว่างที่น้ำท่วมเนี่ย แล้วขณะนี้น้ำลดแล้วในเขตภาษีเจริญเนี่ย ขยะมันสะสมมาก
ครับ
แล้วการเก็บเนี่ยที่ท่านวิทยากรท่านบอกว่าเราพอจะระดม รถ
ทรัพยากร
หรือว่าถุงดำมาช่วยกันเก็บขยะ
ครับ
ให้จะปริมาณให้มันหมดไปได้นะ
ครับครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี
ขยะประเภทแรกที่มากที่สุดคือเฟอร์นิเจอร์ที่เสียหายจากการถูกน้ำท่วม และมีปริมาณมากถึง แปดร้อย ตัน ในขั้นแรกสำหรับบ้านที่ยังไม่ได้ขนย้ายให้โทรแจ้งยังสำนักงานเขตภาษีเจริญจะมีรถเวียนไปรับตามบ้านและชุมชนเพื่อไปยังจุดตากแห้ง ซากเฟอร์นิเจอร์ที่แห้งแล้วบางส่วนที่ยังดีอยู่จะถูกนำมาซ่อมแซมเพื่อใช้ใหม่อีกครั้ง ส่วนที่เหลือที่ไม่สามารถนำไปใช้ใหม่ได้จะถูกย่อยสลายแล้วอัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อแปลงเป็นเชื้อเพลิง ขยะอีกประเภทที่ขนย้ายยากคือเศษวัสดุก่อสร้างจำพวกอิฐหินที่เคยสร้างเป็นผนังกั้นน้ำจะมีการแจกจ่ายถุงขนาดใหญ่ให้กับชาวบ้านเพื่อให้จัดเก็บง่ายและง่ายในการขนย้าย ส่วนขยะที่สามารถนำไปแปรรูปหรือรีไซเคิลได้เช่นขยะพลาสติกต่างๆ บางชุมชนจะมีการคัดแยกขยะเหล่านี้ เข้าสู่ระบบธนาคารขยะอยู่แล้ว จึงมีการต่อยอดด้วยการกระจายจุดธนาคารขยะออกไปให้มากขึ้นครอบคลุมทุกชุมชนเร่งประชาสัมพันธ์ให้ทุกบ้านนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ ออกมาขายให้กับธนาคารขยะ นอกจากสามารถลดขยะได้แล้วยังสามารถสร้างรายได้ให้อีกด้วย ขยะ อินทรีย์ที่ย่อยสลายได้เช่นเศษอาหารใบไม้บางชุมชนคุ้นเคยกับการจัดการขยะเหล่านี้ให้กลายเป็นน้ำหมักชีวภาพ ขาดเพียงอุปกรณ์คือบ่อซีเมนต์สำหรับการพักขยะอินทรีย์และกากน้ำตาลที่ใช้ทำปุ๋ย ซึ่งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส อาสาจะเป็นตัวกลางในการประสานความร่วมมือเพื่อหาอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำน้ำหมักชีวภาพ ส่วนขยะที่ใช้ประโยชน์ต่อไม่ได้เช่นขยะมีพิษจะมีการแจกจ่ายถุงดำเพื่อให้ชาวบ้านจัดเก็บรวมกันไว้ที่หน้าชุมชนรอให้รถขยะนำไปฝังกลบที่โรงขยะหนองแขมต่อไป การแยกขยะตามบ้านเรือนไปสู่ชุมชนและแหล่งกำจัดขยะในแต่ละประเภท จะทำไปพร้อมๆกันเพื่อให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในห้าวัน ซึ่งในวันสุดท้ายจะมีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Big Cleaning Day การเริ่มต้นกำจัดขยะอย่างเป็นระบบที่เริ่มขึ้นที่เขตภาษีเจริญ ในอนาคตหากทำสำเร็จ
กรณีที่ของเขตภาษีเจริญเนี่ยปกตินะคือเหตุการณ์ปกติเนี่ยเราสามารถจัดเก็บได้ตามตรงนั้นได้ไหม
รูปแบบนี้ จะกลายเป็นต้นแบบให้ที่อื่นได้เรียนรู้ และนำไปจัดการขยะ เพื่อใช้รับมือกับสภาวะน้ำท่วม
ทาง ทางหากข้อที่หนึ่งเพราะมันง่ายกว่าเพราะว่าไม่มีการมีผู้ควบคุมหรือมีการดูแลก็จะมีขยะอื่นปนนะครับ
ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต
ถ้าอย่างนี้ผมก็วนไปรับ แล้วไปทิ้งสามทางเลือกนี้คิดว่า
นอกจากเรื่องของขยะแล้วจริงๆเรามองโอกาสของภาษีเจริญในการทำงานร่วมกันไกลไปกว่านั้นอีกนะคะเรามองว่านอกจากช่วยกันทำให้ขยะตกค้างทั้งหลายเนี่ยมันมันหมดไปโดยเร็วแล้วเนี่ยเรามองว่า ภาษีเจริญมีจุดแข็งอย่างยิ่งนะคะในการที่จะช่วยกันเริ่มต้นทำให้ปัญหาขยะเนี่ยมันเรียกว่ามีระบบจัดการที่คัดแยกจากครัวเรือนได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะกลายเป็นต้นแบบของอีกหลายๆพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ถ้าถ้าอย่างนั้นผมลองคุยอย่างนี้นะครับ สมมุติเดาว่าถ้าฟังจากทางการเมืองเนี่ยจะบอกว่าเยอะแหละเพราะรอบนี้มันจะมีขน
นี่คือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาขยะนับหมื่นๆตันในกรุงเทพมหานคร
ขนออกมา ด้วยนะครับ ถ้าว่าเยอะแล้วเนี่ยเรื่องของการประสานหาคนมาทิ้งนี่เป็นปัญหาครับ
แต่แนวคิดนี้เมื่อลงมือปฏิบัติจริง
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าปัญหามีอย่างเดียวก็คือว่าแทนที่เราจะทำแค่นี้
จะมีปัญหาอย่างไร มีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหน ต
เป็นไปิได้ไหมที่เราจะชวนให้ชุมชนอื่นมาทำแบบเรา
ดตามในลุยกรุงลุยขยะ วันพรุ่งนี้
เรา ครับ ใช่
สำหรับเขตภาษีเจริญจะเป็นต้นแบบนะคะในการจัดการในโครงการจัดการขยะนะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะเพราะฉะนั้นที่เราประชาสัมพันธ์เอาไว้นะคะว่าท่านสามารถนำขยะไปทิ้งได้ขอความกรุณาเป็นขยะประเภทเครื่องเรือนหรือว่าเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นนะคะไปทิ้งได้ที่ลานฝั่งตรงข้ามโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ครับ
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ครับขณะที่
เครื่องเรือนเท่านั้น
เครื่องเรือนเท่านั้นคือเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นนะฮะขยะมีพิษอย่าไปทิ้งให้เขานะครับขณะที่ยากำจัดเชื้อโรคหรือว่าเชื้อรานะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยได้มีการออกไปที่รู้จักในนามของราเว
ค่ะใช่ ค่ะ
นะออกไปเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าคนอยากได้เยอะมากครับก็น้องๆนะฮะนักศึกษาอาจารย์ก็ช่วยกันผลิตนะฮะแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยมันก็มาลงเอยด้วยว่าการขาดแคลนทุนทรัพย์อีกครับคุณศศิวัฒน์ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะฮะว่าใครก็ตามแต่ที่นะฮะอยากจะช่วยนะครับในการบริจาคนะครับเงินทองเพื่อให้เขาเป็นกำลังที่สำคัญในการผลิตยาและก็ยากำจัดเชื้อโรคเชื้อราต่อไปนะครับขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
ประชาสัมพันธ์ให้บริจาคเงินไปได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับสาขาประชาอุทิศชื่อบัญชีนะครับอันนี้เราไม่สะกดผิดนะครับยืนยันคือมจทอื่นๆนะครับนี่คือชื่อบัญชีเลย
เออ ค่ะ
นะมจทนะฮะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอื่นๆนะถ้าไม่มีอื่นนี่ผิดบัญชี
อื่นๆด้วย อืม
สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับ แล้วก็ถ้าโอนเงินแล้วนะครับก็อยากจะให้แฟกซ์ นะครับไปที่
ใบโอนเงินของท่านไปด้วยนะคะ
สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในเรื่องของหลักฐานนะโปร่งใสแน่นอน
ค่ะศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สองนะคะช่วยแฟกซ์ใบโอนเงินไปด้วยหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลุยกรุงเพื่อที่จะช่วยกันแก้ปัญหาขยะที่กำลังจะล้นเมืองของเราอยู่เนี่ยนะคะพรุ่งนี้ยังเจอกันอยู่แล้วก็จะคุยกันเกี่ยวกับปัญหานี้อยู่นะคะเพราะว่าทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันกับขยะที่พวกเราสร้างขึ้นนะคะพรุ่งนี้เจอกันสามทุ่มนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ